ปุ้มปุ้ยฉลองครบรอบรักกวินเจ็ดปีแล้วนะ อ่านแคปชั่นแม่หักมุมอีกแล้ว เป็นอีกคู่รักคนดังในวงการบันเทิงที่มักจะมีมุมน่ารักน่ารักแซ่บๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มกวินดูวานกับภรรยาสาว ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา เพราะไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยไปกี่ปี แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเติมความหวานให้แก่กันแบบไม่มีแผ่วเลย ล่าสุดปุ้มปุ้ยพรรณทิพาได้โพสต์ข้อความฉลองครบรอบความรักเจ็ดปีที่ร่วมฝ่าฟันกันมา ถึงแม้จะเป็นการเขียนแบบสั้นๆ แต่เรียกได้ว่าแคปชั่นนั้นหักมุมสุดๆ Happy Anniversary Seven at กวิน ไอ จี เจ็ดปีแล้วนะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปไม่ได้บอกกวิน งานนี้นอกจากเพื่อนๆและแฟนคลับจะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับความรัก ที่ประคองกันมานานได้เจ็ดปีของกวินปุ้มปุ้ยแล้ว หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าแคปชั่นของแม่ตอนท้ายหักมุมมาก ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ ขอขอบคุณภาพพันธิพา .a ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ